สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่งานออกพรรษา
เออ
อยู่ที่สะหวันนะเขตนะทุกคนเนาะตอนนี้
ตอนนี้เขายืนอยู่ที่บอนพญานาคเนาะ
แมนไปงานเบื้องนี้เนาะ
เออ ตอนนี้เป็นเจ็ดหางเนาะแล้วก็เกี่ยวมาทางนี้เป็นจุดหัวมาทางนี้เนาะตัวลำเริ่มต้น
แมน
นี่เป็นตัวหัวพญานาค
บอนพญานาคพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ บินลงแคมคลองเลยเนาะ
ใช่เลย
นี่นี่บังขวามือ
นี่บ่
อ่า
นี่ทุกคน เพิ่นก็มา ขอพร นำองค์พญานาคนะทุกคนเนาะ มื้อนี้ได้ออกมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งเด้อทุกคนเด้อมื้อนี้
บรรยากาศแคมคลองเอ๊ะพุ่นเฮืออยู่ลุ่มพุ่น
ทุกคนเนาะ
เออ คนแก่เฮือนะ
โอ้ย มื้ออื่นน่าจะแม่นเริ่มช่วงแล้วทุกคนเนาะมื้ออื่นนี่ มื้ออื่นมื้อฮื้อ มาเด้อมาเด้อสะหวันนะเขตเด้อมาเบิ่งเด้อ ไปไปเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเลย
บุญเด้อบ่าวสาว บุญเด้อบุญเด้อ
เออ
มากระถ่ายให้
ฮะ
มากระถ่าย
เออขอปิดหน้าจอเด้อเออบ่ขอปิดอันโปรแกรม
เออ โอเคเออ
กล้องบัง
นี่ นี่มันมุมนำคลองเนาะฝั่งมุกดาหารแต่ ตะเวนก็ใกล้จะตกแล้วเนาะงามงาม น้ำคลองก็ขึ้นหลายอยู่
แต่ว่ามันนี่โชคดีเติบ
เออ
เพราะว่า <laughs> คนบ่ตก
เออแม่นแม่น มันขี้ตัว เออ
อ่าตก ทางทางบนหนุ่มผู้ไทยบ่ลองอยู่
เออ นี่มันบรรยากาศน้ำเนาะนี่
เขาเจ้ามีเหล็กขันไว้ได้เนาะ
เออ เดี๋ยวสิให้ไปจับจะหน่อย นี่มันจุดนะนะ บอลเขาเจ้าเฮ็ดหยังนอนี่บอลผักเรือเออ อันนี้แม่นเพิ่นสกัดเนาะบ่ให้รถแล่น
เย็นอากาศเป็น
เออ
คักกะลิคนเอ้ย
พูนฝั่งมุกดาหารกำลังแข่งเรือ
ยังบ่แล้วได้ทุกคนยังบ่แล้ว
เออ
นี่น่าจะเป็นมื้อ ซิ่งแล้วก็มื้ออื่นน่าจะเป็นมื้อชิงชนะเลิศมื้อ
มื้อเขาเลาะ เขาเลาะเพื่อหน่อยมื้อนี้
อ่า
โอ้รถซิ่งเนาะฮะ รถซิ่งวะ ไปถ่ายรถซิ่งเนาะ
มื้อท้าซิ่งติ
เออ
มื้ออื่นมีซิ่งที่หนึ่งที่สองที่สาม เพื่อแต่ละประเภท
เออ มื้อนี้มื้ออื่นลาวไปไทย มื้อฮื้อไทยมาลาว
เออ จะไปอยู่พี่น้องเลย
เออ
แต่ว่าเบิ่งก่อนเด้อ
แข้ง ขาขาหัวเข่า
อ่า
หัวเข่าขาขากันเลยไปบ่ได้
บ่แน่ได้พี่น้องเอ้ย
ตัดออก
โอ้ย มีแต่น้ำมันเถอะเนาะ
เออน้ำเบิ่งขวานี่แม่น้ำเลย กลึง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 
อ่าตัวเย็นดีดีโอ้ยังมาตั้งบุญแถวนี้พี่น้องเลย
หนุ่มไทยเด้อ
ลมไทย
อ่า
จังเลย
มันก็เล่นเบสหนักเนาะ
จิบเลย
เออ
ตึบตึบเลย เป็นไงนุ่มๆ สดชื่น
คนนั่ง เขาจะนั่งแคมเขา นั่งเบิ่งนะ บรรยากาศริมแม่น้ำโขงยามแรงๆโอ้
ผมเป็นแห้งคนสิหลายพี่น้องเอ้ย
โอ้มือเนี่ยหลายว้าวคน เต็มหยัด
มาเด้ออยู่ไกลอยู่ไกลเด้อมาเด้อมาเด้อ
เออ
มาเล่นมาเที่ยว
นี่ คนขี่รถถีบเล่นนะออกกำลังกาย บรรยากาศ โอ้ยอยู่นี่ คนหลายเติบอยู่ เออ ตอนนี้
ทางนี้กับทางนั้นทางใดไกลกว่ากัน
สำคัญแต่ว่าทางนี้คนบ่หลายเอายางสะดวกกว่า
เออ
เออ
แต่ก็เย็นกว่าน้ำอีก
เอาว่า ตอนนั้นเฮ็ดเป็นทางขึ้น ตอนนี้ก็เป็นทางลง นี่เฮายางนี่เกี่ยวขึ้นฮอดวงเอาเลย นี่จับเบิ่งหาเหล็กนะ อ่ะ เออ
อ่าติโทมองนี่แหละคักอีหลี
อ่ะนี่จันตน
เย็นพี่น้องเย็น
บรรยากาศแม่น้ำ
เขาเจ้าเฮ็ด
เฮือนะ
ไอ้ตะกี้บ่ได้มีเลยทุกคนอันแนวแบบนี้
เออ
คันย่างบ่ระวังก็เรียบร้อยเลย
แม่นะตามลงพุ่นแล้ว อันนี้เขาเฮ็ดคักกันนี่ไปไปต่อ
แต่มีกระโดดมีไฟ
ไปกันต่อ แคมของเด้อนี่เด้อมีแต่น้ำ ได้มัก เบิ่งมักส้มสายน้ำลำธาร นี่เบิ่งคลิปนี้ก็แล้วกัน เออตะเวนก็ใกล้จะตกลงดินแล้ว แสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า
มันบ่มีงานแท้นี่ก็เงียบบ่วะ
ก็คนมาออกกำลังกาย ขายกระหลอกกระแลมขายนั่นขายนี่ในอยู่ในกิน บ่ได้เงียบแล้วก็ตึบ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 ในนี่แหละ
ไม่มี บ่อนออกกำลังกายเนาะ
เออ ขายอาหาร ว่าแล้วว่าเพิ่นขายอาหารนะสหารเพิ่นขายเครื่องนะ เออ
อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะทุกคนครับอีกโซนหนึ่งตัวเฮามานี่โอ้คนบ่ให้เว้าเลย
เออ เออ อันนี้มันโซนที่ว่า แคมแคมแม่น้ำ โบ้ยคิดว่าคนน้อยมันบ่แม่นนะจาน เต็มอยู่พี่ก็ได้ เออ ก็แหละ โทษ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 เออเออ เออ เออ หลีกรถรถหลีก เอามันนำจีน ก็ก็ คือลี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 บ่แม่นหรอ
จังหวะ
แม่นแหละเออทางหน้าเพิ่นเออ สิดินเล่นคีย์บอร์ดเออ ไกลละ
ไอ้ผมยากมากเลยเด้อ จีนจีนโอ้โอเคเลย มอนิเตอร์ครับ
เอาเลย
นี่
อ่านี่ บรรยากาศ บรรยากาศแถวนี้เนาะพี่น้อง มาเบิ่งมาชมน้ำเดียว
แล้วเนี่ยก็จะแบบนึงอีกได้ป่ะ
ฮะ
แล้วเนี่ยก็จะแบบนึง
เออ นั่นแหละ
เขาขาย
หัว เด็กคนไป เด็กก็จะขายนะอยู่นะกิน กลมเด้อ เออ เขาขายเครื่อง จันซีเช็คชาเช็คชาโอ้รถซิ่ง เบิ่งเล็กน้อยขี่รถซิ่งนี่
รถซิ่ง
เออ เออ ก็ ตอนนี้ บรรยากาศลูกหลานเล่นรถซิ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ก็ขับเลย เดี๋ยวไป
โฆษณา ที่ว่าแถม แถมเกียร์
อ่า
แถมเกียร์
ขามเด้อขามเด้อขามเด้อ ขาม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  โอ้เทพพรใส่ กระเดื่องเทพพรใส่ ไปไปฟัง เสียง เทพพรใส่ขึ้นขึ้นได้
ผมยอมทนเจ็บช้ำเจ็บช้ำกับคำได้
ให้ลินคีย์บอร์ดอะไรมาโดบ่
ได้เลยบอก
เออ
เจ้านายครับ
เออ
อย่าสีดาผมหลายเด้อครับ อีหลีแล้วผมก็ยอมรับ
เหรอ
ว่าผมหักอา บอกรู้ ปริญญาก็บ่มีนะ
อ่า มาเบิ่งบรรยากาศเยอะทึ่งๆ
สิ
เออ แน่กระแลมตัดแล้วว่ะ
มันคือดีเลย ต้องไป เฮ้ย คือดีเลยแห่งวัน
นี่บรรยากาศวงเทเกือบว่าวงเทพรไซ
ตั้งนาน
หนุ่มผู้ไทย
สิ มันสอนความแห้งเลย สิ ที่ แม่ สิ สิ one one two three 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 หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า ห้า สี่สี่ สี่ one two
เออ เปิดอะไรนะตอนนี้เนาะ เออ โอ้ยลิขสิทธิ์บ่เนาะ อ่ะบ่มี
ว่าหอมมาจาก
เออฟานไส้ได้นี่
อันนี้ได้
เออเบิ่งขวามือ นี่นะที่วันนี้เฮามาอยู่นี่ก็ได้นะนี่ มันแป้นอยู่แถวนี้ หากใกล้นมไทยได้แหละ
ใกล้บ่
เดี๋ยวนะสมมติตั้งเฮียงมัน
เออแบบนี้นี่บ่
เออ
ได้ยินชัดนี่นี่บ่ หรือว่าได้ยินกว่า
โอ้หัวแล้วเนาะว่ามันขึ้น
เนาะ
โอ้
คันกลางเว้นคืออยู่เนาะ
เออ มันก็เป็นแค่นะ ตอนนี้มีคน เดี๋ยว อ่าอันนี้แมน ผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบล ยังก็ลืมเลย เออ แม่นนะสองฝากเลยพี่น้อง
มาแบบนี้ให้กับลูกค้า บ่ว่าจะเป็นเรื่องระยะของการผ่อนทางโครงการของพวกเรา
คือเดียว คือเดียวว่าสุดินเราตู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 นี่ อ่านะ ไก่สิฮอดวงฮะละ ตอนนี้เรากำลังเดินทยอย ทายย่อยเนาะ เอาเด้อ
มาแล้วทุกคน
ค่อยได้ค่อยได้ ขายซีนนี่
มาแล้วเพิ่นมาแล้ว ทีมงานเฮา
เออ นี่บรรยากาศเนาะ จันใช้เงินเด้เล่นนี่
แม่นแล้ว ถอดออกแล้ว
เออ ลองว่าอย่าบลินก็ยาวจังซี่ จังหวะจังหวะเจ้าบลินก็ยาว นี่ ไปทางพี่ อ่าก็ประมาณนี้ก็จบคลิปแล้วพี่น้อง